Item rare item เป็นไงเฟี้ยวไหมคันนี้ นี่คันนี้ย้อนรอยไปจำคันนี้ได้ไหมสีดำไม้ฟ้า54ที่มาแบบเก่าๆเลยอ่ะ คันนี้เป็นไม้ฟ้า54ตัดมือ ลูกค้ามาจัดสภาพ ใหม่ทั้งคัน เกือบทั้งคันแหละแต่ว่ามีบางจุดที่ลูกค้า ซื้อของมาเองแล้วก็ลูกค้าออกแบบเองนะคันนี้ ออกมาสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวมารอชมคันนี้ลูกค้าจะเอาเป็น สีเขียว เขียวไอ้ตัวยอดฮิตนะเขียวไอที่เป็นเขียวด้านเขียวเงาอะที่เคยทำไปบ่อยๆอะแล้วเป็นล้อเป็นทอง two-tone นี่ เสร็จอีกหนึ่งคันครับอาทิตย์นี้นี่อัดงานน่าดูครับเสร็จประมาณ3คันอะเสร็จไปประมาณ3คันไม่รวมงานเครื่องนะมาดูคันนี้ว่ามีอะไรบ้าง คันนี้นะครับ เป็นงานจัดสภาพนอกทั้งหมดนะครับแล้วก็เก็บเครื่องนะครับเครื่องทำเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ เก็บชุดสีนี่งานชุดสีทางร้านผมประมาณนี้นะนี่ทุกคนที่ถามว่าชุดสีตัวถูกใส่แล้วสนิทไหมมันก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยจะประมาณนี้เลย เนี่ยเป็นไงเฟี้ยวป่ะสีสวยไหม คันนี้ ชุดสีล้ออันนี้ลูกค้าเอาล้อนี่เลยนะลูกค้าออกแบบเองลูกค้าเอาล้อนี้ แล้วก็เป็นยางใหม่ทั้งหมดเก็บระบบสีก็บอกโช้คหน้าไม่ได้เก็บนะครับก็บอกโช้คหน้าลูกค้ามาสีนี้เลยนะครับนี่มาดูงานสีฝั่งนี้เฟิร์สมาดูงานสีที่ถามว่าสนิทไหมก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ไล่น็อตเลสทั้งคันนะครับลูกค้าน็อตเลสลูกค้าซื้อมาคันนี้ นี่สีแข้ง powder coat นะครับคันนี้สีแข้ง powder coat ไล่มานี่มาดูช่วงนี้ สีก็จะประมาณนี้ครับแหมเป็นไง โช้คหลัง เป็น โชบินะครับเป็นโชบิเก็บสีทั้งหมดเป็นไงเฟี้ยวปะนี่ เว้าหลบโช้คอันนี้ลูกค้าใส่โช้คอันนั้นมาก่อน YS แล้วมันหลบเว้ามาเยอะ แต่ก็สวยอยู่ได้อยู่ครับมาดูนี่ระบบน็อตเลสเก็บรายละเอียดให้นี่ครับเฮง น็อตเลสเป็นงานของเฮงสกูนะครับคันนี้ สี powder coat not color นะครับเอ้ยสี 2K not color ครับ มาไล่มา แต่อันนี้ชิ้นดำนี่เบิกใหม่นะครับอันนี้หมดเดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองที่หลังอันนี้เป็นมันจะมีทับทิมใส่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ส่วนบูทเนี่ยลูกค้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปเปลี่ยนเองเขาสั่งของมาน่าจะยังไม่ได้มั้งหรือสั่งมาไม่ครบอะไรนี่แหละเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเองมาอะไรมาฝั่งนี้ นี่เมื่อกี้รีวิวชุดสีไปแล้วมาถึงเรื่องน้ำยามั่งนี่ดูน้ำยาล้างท่อออกมาเป็นไงท่อเก่าลูกค้ามาลูกค้าใช้มาแล้วนะ ท่อเป็นท่อผ่าของช่างแบงค์นครสวรรค์นะครับ เครื่องลูก56นะครับผม นี่เป็นไงเฟี้ยวปะ เอ๊อะไรมาเลยนี่ สายเบรกสวิตช์ชุดหน้าลูกค้าเอาแบบนี้นะครับ นี่เป็นไง ไปเรื่องปะไปหน้าเบอร์ปั๊มบนลูกค้าเอาแบบนี้ มาครับแล้วก็เดี๋ยวมาต่อที่เครื่องเลยเสียงเครื่องเลยนี่หน้าไม้ไม้ฟ้าอันนี้ตัดมือด้วยนะตรงรุ่น นี่เป็นไง เป็นไงครับ ท่อผ่าหมกช่างแบงค์ถ้าเป็นผ่าเปิดนะเสียงจะโหดกว่านี้นะ แต่เสียงมันจะแบบดูอันๆหน่อยถ้าเป็นผ่าเปิดผมว่ามันจะดันดีกว่านี้อัตราเร่งอัตราอะไร ครับผมแล้วก็ ไปฟังเสียง เสียงแก๊งๆเนี่ยมันเป็นเสียงไส้ท่อขาดนะ ปั๊บปั๊บ ระบบไฟจัดการให้เรียบร้อย นี่ เนี่ยปั๊บปั๊บ ปิดไว้ก่อน ปั๊บ โอ้ ก็ ถ้าใครสนใจสไตล์แบบคันนี้นะครับก็ทักมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับช่วงนี้ก็งานออกไป3คันแล้วก็คิวก็เริ่มจะมีเข้ามาได้นะครับผม สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ครับ ครับผม